พหุนามคืออะไร และจะทำพหุนามในรูปผลสำเร็จทำได้อย่างไร คลิปนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะเรามารู้จักกับพหุนามกันก่อนครับพหุนามเนี่ยคือผลบวกหรือลบกันของเอกนามครับ โดยที่มีเอกนามอย่างน้อยหนึ่งตัวเนาะ ก่อนหน้านี้เรารู้จักกับเอกนามรวมถึงการบวกลบเอกนามมาแล้วใช่ไหมครับ ถ้านำเอกนามมาบวกกับเอกนามอย่างน้อยหนึ่งตัวเนี่ย เราก็จะสามารถเรียกมันได้ว่าเป็นพหุนามนั่นเองครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าน้องๆยังไม่ได้ดูคลิปในเรื่องของเอกนามแล้วก็การบวกลบเอกนามนะ พี่อยากให้น้องๆกลับไปทบทวนมาก่อนนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ยพี่จะนำความรู้มาประยุกต์ใช้กันเลย ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ห้า เอ็กซ์ กับ เก้า วาย อย่างเงี้ย ถ้ามันอยู่แยกๆกัน เราจะเรียกมันว่าเอกนามครับ แต่ถ้าเราเอาเอกนามอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ มาบวกหรือลบกันเนี่ย เราก็จะเรียกเอกนามทั้งก้อนนี้ว่าเป็นพหุนามแล้วครับ นี่แหละครับความหมายของพหุนาม พหุนามเนี่ยก็จะมีศัพท์เฉพาะของมันเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพหุนามในรูปผลสำเร็จเนี่ยคืออะไร พหุนามในรูปผลสำเร็จเนี่ยคือพหุนามที่ไม่มีเอกนามที่คล้ายกันแล้วครับ หรือพี่จะชอบเรียกมันสั้นๆว่าก็คือไม่สามารถลดรูปไปมากกว่านี้แล้วครับ ถ้าเราเจอพหุนามที่คล้ายกันเนี่ยให้เรายุบรวมพหุนามนั้นโดยการเอามาบวกหรือลบกันนั่นเองครับ ยกตัวอย่างชุดนี้ครับพหุนามเซตนี้เนี่ย x ลบ xy บวกสี่บวก x ลบ สาม เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเราใช้ความรู้ในเรื่องของการบวกลบเอกนามแล้วนะครับ เราจะได้พหุนามก้อนใหม่ได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบ สี่ เอ็กซ์ วาย บวกสี่ ลักษณะนี้ครับ เราจะเรียกพหุนามก้อนใหม่นี้ว่าพหุนามในรูปของผลสำเร็จนั่นเองครับ ก็คือไม่สามารถยุบรวมไปมากกว่านี้ได้แล้วครับ ข้างบนเนี่ยเป็นพหุนามนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จ เพราะว่ายังมีพหุนามที่คล้ายกันอยู่ครับ พอ get idea ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปลองลงสนามจริงกันครับ ว่าเราสามารถทำได้ไหม ข้อนี้นะครับเขาให้พหุนามมาเนาะ ให้เราทำให้เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จก่อนครับ ก่อนที่พี่จะทำพหุนามในรูปผลสำเร็จเนี่ย พี่มักจะหาเอกนามที่คล้ายกันซะก่อนครับ เป็นการจัดกลุ่มของมันเนาะเราจะเห็นว่ามันมีเอกนามที่มีตัวแปรเป็นตัวแปร x อยู่ครับ ก็คือลบ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็บวก เจ็ด เอ็กซ์ และนอกจากนั้นก็จะมีค่าคงตัวธรรมดาครับ หลังจากนั้นครับ เมื่อเราจับคู่เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการบวกลบเอกนามให้เสร็จในแต่ละคู่ก่อนครับ พี่ทวนให้เร็วๆนะครับ ในการบวกลบเอกนาม หนึ่ง เราต้องตรวจสอบตัวแปรครับ สอง เอาสัมประสิทธิ์มากระทำกัน ลบ ห้า เอ็กซ์ บวก เจ็ด เอ็กซ์ เนี่ย เอาเฉพาะสัมประสิทธิ์มาบวกกันนะครับ ลบ ห้า บวก เจ็ด ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ครับหนึ่งลบสิบเอ็ด ก็ลบกันแบบจำนวนเต็มได้เลยนะครับ หนึ่งลบสิบเอ็ด ได้ลบสิบ นั่นเองครับ จากนั้นเราเอาเอกนามที่เราเขียนมาได้ทั้งหมดนะครับ มารวมกันเป็นพหุนามครับ ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบสิบ สอง เอ็กซ์ ลบสิบ เนี่ย เราก็สามารถเรียกมันได้ครับว่าเป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จแล้ว ก็คือไม่สามารถยุบรวมไปมากกว่านี้แล้ว พอเห็นภาพนะครับ พี่จะทำเป็น step step เนาะหนึ่ง จัดกลุ่มก่อนนะครับว่าเราสามารถยุบตัวไหนที่มันมีลักษณะคล้ายกันได้หรือเปล่า สอง ครับ เราจัดการบวกลบเอกนามนั้นซะนะครับ และ สาม เอาเอกนามที่ได้ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันครับ เขียนเป็นพหุนามใหม่จะได้เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งเนาะ ไปที่ข้อสองครับ สี่ แซด กำลังสองบวก z ลบ z กำลังสองลบสิบแปดครับข้อนี้เราจับคู่เอกนามกันว่ามีคู่แบบไหนบ้างครับพี่สังเกตเลยนะครับว่ามีตัว z กำลังสองอยู่สองตัวก็คือ สี่ แซด กำลังสองแล้วก็ลบ z กำลังสองครับจากนั้นมันจะมีตัวที่เป็นตัวแปรเป็น z ยกกำลังหนึ่งก็มีครับก็คือบวก z แล้วก็จะมีตัวเลขค่าคงที่ปกติครับเป็นลบสิบแปด z กับลบสิบแปดเนี่ยไม่ได้ไปจับคู่อะไรกับใครได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเอกนามที่คล้ายกันแต่เอกนามที่คล้ายกันเนี่ยเราสามารถยุบรวมในการเอามาบวกกับลบกันได้ครับตรวจสอบตัวแปรตัวแปรเหมือนกันแล้วครับ z กำลังสองเอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันสี่ลบกับลบ z เนี่ยมันคือลบหนึ่งครับหนึ่งเขาไม่ได้เขียนเนาะก็จะได้เป็น สาม แซด กำลังสองลักษณะนี้เมื่อเราหาเอกนามออกมาได้แล้วนะครับเอาเอกนามทั้งหมดมาเขียนรวมกันใหม่เป็นพหุนามครับเราก็สามารถเรียกพหุนามก้อนนี้ได้ว่าเป็นพหุนามในรูปของผลสำเร็จได้นั่นเองครับข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับ สาม แซด กำลังสองบวก z ลบสิบแปดนั่นเองครับเป็นคำตอบเนาะในข้อที่สองของเราเดี๋ยวข้ามไปดูต่อไปครับข้อที่สามตัวแปรเนี่ยเริ่มมีเลขยกกำลังที่เยอะขึ้นนะครับให้มองดีๆนะเรามาดูตัวแปรกันก่อนครับตัวแปรของเราก็จะมีตัวที่เป็น x กำลังสามถูกไหมครับแล้วก็ตัวที่เป็น x กำลังสองเราจะพูดมาเลยครับ x กำลังสามก็จะมี หก x กำลังสามครับแล้วก็ลบ สาม x กำลังสามตัวที่เป็นกำลังสองก็จะมีลบ สอง x กำลังสองครับแล้วก็บวก ห้า x กำลังสองเราเอาเอกนามที่คล้ายกันครับมาบวกลบกันให้เสร็จก่อน หก x กำลังสามลบ สาม x กำลังสามเนี่ยตัวแปรเหมือนกันแล้วเอาสัมประสิทธิ์มากระทำกันครับหกลบสามก็จะได้เท่ากับสามครับตัวแปรเป็นเหมือนเดิมครับ x กำลังสามด้านหลัง x กำลังสองลบ สอง x กำลังสองบวก ห้า x กำลังสองตัวแปรเหมือนกันแล้วเอาสัมประสิทธิ์มากระทำกันครับลบสองบวกห้าก็จะได้เท่ากับสามครับตัวแปรเป็นตัวแปรเดิมครับก็คือ x กำลังสองเมื่อเราได้เอกนามแล้วนะครับมาเขียนรวมกันเนาะเป็น สาม x กำลังสามบวกกับ สาม x กำลังสองเราจะเรียกพหุนามนี้ว่าเป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จนั่นเองครับเป็นคำตอบในข้อนี้เนาะไม่ยากนะครับจับกลุ่มก่อนจับกลุ่มเสร็จแล้วเอามาบวกลบกันให้เสร็จนะครับบวกลบกันเสร็จปุ๊บเอาเอกนามที่ได้มาเขียนรวมเป็นพหุนามใหม่พหุนามนี้ก็จะเป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จนั่นเองครับ เราไปดูข้อที่สี่กันต่อนะครับข้อนี้จับคู่โอ้มีต้องสามแบบครับตัวแปรแบบแรกครับก็คือ x y x y เนี่ยก็จะมีคู่นี้ครับลบ x y แล้วก็ลบ สาม x y ครับ ตัวแปรแบบที่สองครับคือตัวแปรที่เป็นตัวแปร x ตัวแปร x ก็จะมีสองตัวครับก็คือบวก x แล้วก็บวก x และอย่างสุดท้ายก็คือบวกสี่ที่เป็นค่าคงที่อย่างเดียวครับเรามาจับกลุ่มกันจะได้หน้าตาประมาณนี้ครับสี่ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับลบ x y ลบ สาม x y เนี่ยมีตัวแปรเหมือนกันแล้วนะครับให้เอาสัมประสิทธิ์ของเอกนามมากระทำกันครับสัมประสิทธิ์ในที่นี้ก็จะเป็นลบหนึ่งแล้วก็ลบสามนะครับจะกลายเป็นลบสี่ครับตัวแปรเป็นเหมือนเดิมคือ x y x กับ x นะครับตัวแปรเหมือนกันนะครับเอามากระทำกันเนาะหน้า x เนี่ยมันก็จะมีหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นสองครับตัวแปรเป็นเหมือนเดิมครับก็คือ x เราเอาเอกนามทั้งหมดมาเขียนใหม่รวมกันเป็นพหุนามครับจะได้เท่ากับลบ สี่ เอ็กซ์ วาย บวก สอง เอ็กซ์ บวก สี่ เราจะเรียกพหุนามก้อนนี้ได้เลยครับว่าเป็นพหุนามที่อยู่ในรูปผลสำเร็จแล้วครับผ่านมาแล้ว สี่ ข้อนะครับน้องๆน่าจะเห็นภาพเนาะในการทำพหุนามให้อยู่ในรูปของผลสำเร็จถ้าเราต้องการทำพหุนามให้อยู่ในรูปผลสำเร็จเนี่ยก็แค่เอาเอกนามที่คล้ายกันยุบรวมกันให้หมดครับทำให้มันสั้นที่สุดนั่นเองครับ มีโจทย์อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือโจทย์ที่ให้พหุนามในรูปผลสำเร็จมาเลยครับแล้วให้เราหาพจน์ที่หายไปถ้าเจอโจทย์ประเภทนี้เนี่ยต้องใช้ไหวพริบกันสักหน่อยครับเรามาทำไปช้าๆพร้อมกันเลยครับ อย่างแรกเนี่ยให้เราแปลงพหุนามที่เรามีให้สั้นที่สุดก่อนครับก็สามารถทำได้เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือหาเอกนามที่คล้ายกันซะก่อนในที่นี้เราก็จะมี x กำลังสี่ครับแล้วเราก็จะมี x อีกสองตัว ห้า เอ็กซ์ กำลังสี่เนี่ยไม่ได้คู่กับใครครับทิ้งมันไว้เฉยๆเนาะลบ สาม เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ เนี่ยเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาลบ สาม เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ เนี่ยมากระทำกันก่อนครับเพราะมีตัวแปรเหมือนกันนะลบสามบวกสองเนี่ยก็จะได้เท่ากับลบหนึ่งครับซึ่งตัวแปรเป็น x เหมือนเดิมครับเรามาเทียบกับพหุนามในรูปผลสำเร็จกันครับพหุนามในรูปผลสำเร็จที่เขาให้มาเนี่ย สิบ เอ็กซ์ กำลังสี่กับลบ x ครับเราสังเกตดีๆนะครับว่าลบ หนึ่ง เอ็กซ์ กับลบ x เนี่ยมันคือตัวเดียวกันถูกไหมครับเขาไม่เขียนหนึ่งเนาะเขาเขียนเป็นลบ x อย่างเดียวลบ หนึ่ง เอ็กซ์ กับลบ x เนี่ยมันคือตัวเดียวกันแล้วเราผ่านไปครับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสี่กับ สิบ เอ็กซ์ กำลังสี่เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันไม่เหมือนกันแสดงว่าพจน์ที่หายไปเนี่ยมันต้องไปเสริมกับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสี่ครับจนทำให้พหุนามในรูปผลสำเร็จเนี่ยมันกลายเป็น สิบ เอ็กซ์ กำลังสี่ครับพจน์ที่หายไปเนี่ยหาจากเรารู้อยู่แล้วครับว่าปลายทางเราอะคือ สิบ เอ็กซ์ กำลังสี่ตอนนี้เรามีอยู่ ห้า เอ็กซ์ กำลังสี่แล้วครับแสดงว่าพจน์ที่หายไปเนี่ยก็จะเกิดจาก สิบ เอ็กซ์ กำลังสี่ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสี่ครับสิบลบห้าก็จะเหลือเท่ากับห้าถูกไหมครับแสดงว่าพจน์ที่หายไปคือ ห้า เอ็กซ์ กำลังสี่นั่นเองครับเราก็จะหาพหุนามที่หายไปได้แล้วครับก็ประยุกต์กันนิดนึงครับสำหรับโจทย์ที่ให้พหุนามในรูปผลสำเร็จมาแล้วเดี๋ยวเรามาลองทำกันอีกข้อครับเพื่อจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะพหุนามในรูปผลสำเร็จเขาให้มาแล้วนะครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก เจ็ด วาย บวก สาม ครับแล้วพหุนามเดิมของเรานะครับก็คือ หก เอ็กซ์ กำลังสองบวก y บวกกับอะไรก็ไม่รู้ครับลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก ห้า วาย กำลังสองบวก สอง วาย ก่อนอื่นเราจับคู่กันก่อนเลยครับว่ามีเอกนามตัวไหนที่มันเป็นเอกนามคล้ายกันบ้างครับ x กำลังสองเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสองตัวครับและ y กำลังสองเนี่ยมีตัวเดียวครับแต่ y เนี่ยมีสองตัวถูกไหมครับเราก็จะจับคู่ได้เป็นสามคู่อย่างนี้ครับเรามายุบรวมเอกนามกันก่อนเนาะ x กำลังสองเหมือนกันบวกกันได้ใช่ไหมครับเอาสัมประสิทธิ์มากระทำกันได้เลยครับหกลบสามครับหกลบสามก็จะได้เท่ากับสามครับตัวแปรเป็นเหมือนเดิมเนาะคือ x กำลังสอง ห้า วาย กำลังสองเนี่ยเหมือนเดิม y บวก สอง วาย ครับ ตัวแปรเหมือนกันแล้วเอาสัมประสิทธิ์มากระทำกันครับ หน้า y ไม่ได้เขียนอะไรแสดงว่ามีหนึ่งอยู่นะครับหนึ่งบวกสองเป็นสามตัวแปรเป็นเหมือนเดิมก็คือ y ครับ ตอนนี้เราเอามาเปรียบเทียบกับพหุนามในรูปผลสำเร็จที่โจทย์ให้มาครับ เขาให้มาเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก เจ็ด วาย กำลังสองบวก สาม วาย ครับ เช็คไปทีละคู่เลยนะครับ สาม วาย กับ สาม วาย เป็นตัวเดียวกันแล้วครับ แสดงว่าตัวนี้โอเคแล้วครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองตัวเดียวกันแล้วครับ พจน์ที่หายไปพจน์นี้เนี่ยมันจะต้องเป็นพจน์ที่มีตัวแปรเป็น y กำลังสองแน่นอนครับ ปลายทางของเรานะครับ เราต้องการให้มันเป็น เจ็ด วาย กำลังสองนะครับ แล้วเรามี ห้า วาย กำลังสองแล้ว แสดงว่าส่วนต่างที่มันหายไปเนี่ยมันคือพจน์ที่หายไปครับ ตัวแปรเหมือนกันแล้วนะครับ เอา เจ็ด มาลบกับ ห้า ได้เลยครับ เจ็ดลบห้าเนี่ยก็จะได้เท่ากับ สอง ครับ ตัวแปรเป็นตัวแปรเดิมก็คือ y กำลังสอง แสดงว่าพจน์ที่หายไปในข้อนี้เนี่ยก็คือ สอง วาย กำลังสองครับ เมื่อเราเอา สอง วาย กำลังสองเข้าไปแทนในพหุนาม เราจะได้พหุนามในรูปผลสำเร็จเป็นตามที่โจทย์ให้มานั่นเองครับ
ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับน้องๆ อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยนะครับ YouTube จะได้จัดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย
เป็นยังไงบ้างครับในเรื่องของพหุนามและก็พหุนามในรูปผลสำเร็จ จริงๆความหมายของพหุนามเนี่ยมันใช้ความรู้ในเรื่องของเอกนามค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่อาจจะยังงงอยู่อาจจะต้องย้อนกลับไปเรียนในเรื่องของเอกนามไปทบทวนกันมาก่อนนะครับ เมื่อเรารู้พหุนามแล้วเราก็ทำพหุนามในรูปผลสำเร็จได้ครับ ก็ยังใช้สมบัติในเรื่องของความคล้ายของเอกนามอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเอกนามเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะครับ พี่มีคำถามท้ายคลิปนะครับมาถามน้องๆกันจงหาพจน์ที่หายไปครับเขาให้พหุนามมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็ให้พหุนามในรูปผลสำเร็จเนาะ พจน์ที่หายไปเป็นอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ เป็นการช่วยกันแชร์คำตอบเนาะ พี่จะได้รู้ว่าน้องเข้าใจจริงๆไหม พี่จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ตั้งใจเรียนมาถึงตรงนี้ ถ้าน้องๆมีคอมเมนต์เสริมเพิ่มเติมอะไร หรือว่าอยากให้พี่ทำคลิปแบบไหนออกมา ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในเรื่องของการบวกพหุนามในคลิปหน้าได้เลยครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย